สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ลูกจัน SP Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนลูกจันมีคอลลาเจนมาแนะนำซึ่งเป็นคอลลาเจนที่ลูกจันเนี่ยได้ลองทานมาสักพักนะคะแล้วรู้สึกว่าชอบมากรู้สึกว่าผิวเนี่ยแบบขาวขึ้นนะคะก็เรียบเนียนขึ้นด้วยนะคะซึ่งตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่ลูกจันซื้อมาจาก Shopee นะทุกคนเพราะว่าลูกจันได้ข่าวมาว่าตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีที่สุดใน Shopee กับ Lazada เลยก็เลยลองมาดูนะคะคือตัวนี้นั่นเองนะคะเป็น Body Shape Colla Gluta นะคะตัวนี้ทุกคนคือทานง่ายมากแล้วราคาบอกเลยว่ามิตรภาพมากนะคะราคาถูกราคา150บาทเองทุกคนแล้วส่วนผสมเขาเนี่ยพรีเมียมมากๆนะคะเพราะว่าคอลลาเจนเขาเนี่ยสกัดมาจากปลาทะเลที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยทุกคนโอ้โหแบบดีมากจริงๆนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเขามีวิตซีนะคะมีกลูตาไทโอนนะแล้วก็มีผงทับทิมด้วยทำให้แบบกลิ่นหอมทานง่ายไม่เหม็นคาวนะคะตอนทานเนี่ยก็บอกเลยว่าเราไม่รู้สึกว่าเหมือนเราทานคอลลาเจนแบบ ทั่วไปที่เราเคยแบบทานมารู้สึกว่ามันมีกลิ่นคาวปลาเนาะมันแบบดูทานยากดูแบบ จิบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตัวนี้คือทานง่ายมากและตัวนี้นะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีแป้งคือไม่ต้องกลัวอ้วนเลยหลายๆคนอาจจะกลัวอ้วนเนาะแบบทานอะไรเงี้ยคอลลาเจนบางตัวเขาผสมแบบน้ำตาลทำให้แบบเราดื่มง่ายอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าไม่มีนะคะไม่ต้องกลัวอ้วนด้วยนอกจากนั้นเนี่ยหลังทานเนี่ยทุกคนรู้สึกได้ว่าแบบเฮ้ยผิวเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผิวเนียนขึ้นทั้งที่ปกติก็ไม่ได้ทาครีมอยู่แล้วนะคะก็รู้สึกผิวเนียนขึ้นผิวขาวขึ้นนะคะแล้วก็เล็บเนี่ยบอกเลยว่ามีปัญหาบ่อยมากกับเล็บคือเป็นคนเล็บฉีกบ่อยเนาะรู้สึกว่าเล็บกับผมเนี่ยแข็งแรงขึ้นทุกคนคือแบบเล็บไม่ฉีกยังไม่หักเลยนะคะผ่านมาแบบสักพักแล้วอะก็คือเฮ้ยมันเห็นผลจริงๆนอกจากนั้นในคอลลาเจนนะคะเขาช่วยแบบว่าเรื่องข้อกระดูกแล้วก็เรื่องกระดูกด้วยนะทำให้เราเนี่ยแบบมีกระดูกที่แข็งแรงเนาะคือช่วยทางร่างกายเลยอ่ะคือมันดีมากจริงๆนะคะแล้วทานตอนไหนนะคะบอกเลยว่าเราทานตอนท้องว่างเนาะก่อนนอนก็ได้นะคะแล้วก็หลังตื่นใช่คือก่อนนอนหลังตื่นเนี้ยทานได้หมดเลยหรือระหว่างวันก็ได้ทานวันละ 1-2 ช้อนโต๊ะเท่านั้นเองนะคะคือทานง่ายมากทุกคนเดี๋ยวเราจะไปชงให้ดูนะว่าเป็นยังไงเนาะน้ำนะคะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะทุกคนเพราะว่าน้ำอุณหภูมิห้องเนี่ยมันจะทำให้เกิดการดูดซึมของคอลลาเจนเนี่ยที่ดีขึ้นนะคะตัวนี้นะ นี่นะคะลูกแกะไว้อยู่แล้วเนาะใช้1-2ช้อนโต๊ะนะคะ ชึบ อ่ะเดี๋ยวเรา โอ้หอมมาก เราใช้1ช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะโอเคแล้วก็น้ำอุณหภูมิห้องนะคะใส่ลงไป อย่างนี้เลยทุกคนแล้วก็คน ง่ายมากเห็นปะ กลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมมากเพราะว่าเขามีส่วนผสมของผงทับทิมนั่นเองนะ คนละลายเร็วมากคนคือแบบคอลลาเจนบางยี่ห้อคือมันจะแบบนึกออกไหมละลายช้าคือมันเป็นก้อนๆลอยๆปุดๆๆๆๆนะคะแต่ตัวนี้คือแบบละลายเร็วมากคือแบบอ่ะหายแล้วก็เป็นน้ำละ โอ้ละลายเร็วจริง นี่นะคะ ไม่เหม็นคาวแบบทานง่ายมากก็นี่เลยแล้วก็ดื่ม ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนที่ลูกจันมาแนะนำเนาะก็บอกเลยว่ามันดีมากจริงๆเราก็ดื่มง่ายทุกคนแล้วก็ราคาน่ารักด้วยนะคะราคากล่องละ150บาทนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ3แถม1นะคะในราคา450บาทเท่านั้นเองสามารถไปซื้อได้ที่ Shopee Lazada ด้วยนะคะแต่ สำหรับหลายคนนะที่แบบว่าอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมราคามันถูกจังอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ขายผ่านตัวแทนเนาะแล้วเขาก็อยากให้แบบลูกค้าทุกๆคนเนี่ยแบบได้แบบสินค้าดีในราคาถูกนั่นเองนะคะดังนั้นเขาถึงสามารถแบบทำให้มันอยู่ในราคานี้ได้เพราะว่าทางบริษัทขายเองโดยตรงนั่นเองดังนั้นอย่ารอช้านะทุกคนก็ไปหาซื้อกันได้นะคะที่ Shopee Lazada นะคะแล้วก็มี Facebook Instagram มี LINE ด้วยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะยังไงก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะยังไงเราก็สามารถมาสุขภาพดีด้วยกันได้นะคะกับตัวนี้เลยค่ะ Body Shape Colla Gluta ค่ะสำหรับวันนี้ลูกจันขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ